อ่ะ
ค่ะ
สถานีตรงนี้ชัดเจนแล้วนะคะ
อะไรนะคะ
เรากับนิกกี้ตอนนี้คือชัดเจนแล้วเนาะ
สถานะชัดเจน
ฐานะตอนนี้คือปวดท้อง
เอาดี
เออ
ตอนนี้เหรอคะก็
อืม
เคยพูดไปแล้วคือหนูไม่ได้มาบอกว่าแบบเป็นรายการแต่ก็ก็เป็นก็ก็ก็ชัดนะพี่นะก็ชัด
เออให้ทุกอย่างมันมัน
อืม
ภาพก็ชัดค่ะ
แค่ภาพมันฟ้องใช่ไหม
อืม
ใช่ค่ะ
<laughs> ช่วงนี้เรามีกิจกรรมกับนิกกี้บ่อยนะแบบไม่ว่าจะเป็นตีกอล์ฟเอยอะไรเอยอย่างเงี้ย
ตีกอล์ฟ
เออ
อ๋ออ๋อใช่คือเหมือนพี่เขาเคยตีกอล์ฟมาตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วจริงๆอ่ะคุณพ่อหนูชอบตีกอล์ฟอยู่แล้วหนูก็เลยรู้สึกว่า
อืม อืม อืม
หากิจกรรมได้ทำร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นกิจกรรมใหม่ก็เลยรู้สึกว่าเออได้ออกกำลังกายด้วยอ่ะลุยยากมาก
ช่วง อืมช่วงนี้เวลามีเวลาอยู่ด้วยกันเยอะเหรอเธอหรือไง
อืม
คือเหมือนกับว่า ทำงานไปแล้วไปออกรอบตอนดึก
เออ
ก็เลยจะเจอกันตอนออกรอบเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
ใช
เออเจอกัน่ทุกวันเหรอช่วงนี้
ไม่ทุกนะแต่ว่า ช่วงเนี้ยบ่อยเพราะว่าพอเป็นกวนกอล์ฟเขาก็คือมันไปพอหนูทำงานเสร็จก็ค่อยตามบางทีมันสิบแปดหลุมอย่างเงี้ยบางทีเราก็ไปเก้าหลุมสามหลุมเนี้ยก็มี
อืม งั้น
ดูแลดีเป็นพิเศษไหมคะช่วงนี้เขา
ดูแล
เขาดูหรือหนูดูหรือไงคะ
เขาดูเธอ
เขาดู
เขาดู
ดูแลเป็นพิเศษ
เราจ้ะเออ
อ๋อ ปกติคือพี่นิกกี้เขาเป็นคนดูแลอยู่แล้วค่ะ
สม่ำเสมอเหรอ
คือเขาค่อนข้างแบบว่าเขาจะไม่มาหวานหรืออะไรเงี้ยแต่เขาจะเหมือนการกระทำเขาก็จะแบบว่า เออบางทีก็ซื้อของให้ซื้อของมาหาคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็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 โอเคค่ะ ถามแล้วก็เขิน
เออ
คุณพ่อคุณแม่ว่าไงบ้าง
ๆพ่อแม่ว่าไงเหรอคะ
อืมสำหรับนิกกี้
ก็ตอนแรกก็จะงงๆนิดนึงค่ะแต่ว่าหลังๆก็อย่างที่บอกคือพอเจอกันไปสักพักอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่า
อ่า
คุณพ่อคุณแม่เขาเขาก็ไม่เคยห้ามอะไรอยู่แล้วรู้สึกว่าก็ให้ให้พวกเราได้ศึกษากันเองค่ะ
เออ
เขามีความห่วงไหมแบบอย่างก้อยเองก็เริ่มเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ย
คือเรียก เออ
ใครนะคะ
นิกกี้นิกกี้ห่วงเราบ้างไหม
ห่วงไหม
ความเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ย
หวงความเซ็กซี่เราไหมจ๊ะ
หนูเซ็กซี่เหรอคะพี่
อ่า
<laughs> ตอนนี้
เออ
เออไม่นะคะหนูว่า เขาก็ หนูว่าพี่เขาชิวๆแต่ถ้าสมมติว่า ถ้าสมมติว่ามีแบบเขาจะแซวมากกว่าแต่เขาจะไม่ได้จริงจังอะสมมติว่าเราลงชุดว่ายน้ำอะไรเงี้ยเขาก็จะแซวแต่ไม่ได้แบบ
อืม
อืม
จริงจังใช่
ตัวก็เองสังเกตถึงความเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงของตัวนิกกี้ได้มากน้อยแค่ไหนหลังจากที่แบบเราสองคนสนิทกันมากขึ้นใช้สถานะ
เปลี่ยนแปลงเหรอ
อืม
หนูแค่รู้สึกว่าเออพอเราอยู่กันไปสักพักหนึ่งอะค่ะมันก็ ก็ชัดเจนขึ้นเองหมายถึงว่าเราเราก็รู้สึกว่าเรา เราให้เกียรติเขาแล้วเขาก็ให้เกียรติเราเหมือนกับว่ามันไม่ได้เกิดการแบบว่ามานั่งดูว่าวันนี้เธอเปลี่ยนไปยังไงเธอรักฉันหรือเปล่าหนูก็รู้สึกมันไม่ได้เป็นแบบนั้นอย่างเงี้ยแต่แค่รู้สึกว่าทุกวันนะวันนี้มันมีความสุขแค่นั้นเอง
อืม
เขาแสดงความบริสุทธิ์ใจกับเรา เยอะไหม
บริสุทธิ์ใจแปลว่าอะไรก่อน
<laughs>
บริสุทธิ์ใจยังไงอะหนูรู้สึกว่าพี่เขาชิวๆนะ
เออ
เขาก็ไม่ได้เหมือนกับแบบไม่ได้มานั่งวางแผนอะไรอย่างเงี้ยหนูรู้สึกว่าพอเขาสบายๆหนูก็เลยสบายๆ
เออ
อืม
เววิธีการเข้าหาแบบครอบครัวหนูหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือเวลาหนูจะได้เจอคุณพ่อคุณแม่เขามันก็เลยสบาย
อืม
ความกลัวและความกังวลจากที่เมื่อก่อนที่เธอเป็นคนที่กลัวที่กังวลกับตัวนิกกี้มากตอนนี้มัน
ความ
หนู
ลดน้อยลงยัง
หนูกลัวเหรอ
เอ้ยเหมือนเสียงสูง
ไม่ไม่ไม่เออเอางี้คือ เอาจริงๆก็ต้องยอมรับว่าพี่นิกกี้เป็นคนที่มีข่าวเยอะอะไรอย่างเงี้ย
เออใช
เออ
่
ซึ่ง ทางบ้านหนูก็จะกลัวกว่าหนูมาก อันนี้ก็พูดตรงๆ แต่สำหรับหนูก็อย่างที่เคยบอกไปคือ เราจะรู้จักกันมันก็ต้องให้เวลาที่จะได้รู้จักตัวตนของเขาไม่ใช่คนมาบอกว่าเขาเป็นอย่างนี้
อืม
แล้วเราก็ตัดสินเขาแค่นั้น คือพอหนูรู้จักเขาหนูรู้สึกว่าหนูเห็นสิ่งดีๆจากตัวเขาเยอะอะค่ะ แล้วณวันนี้ หนูก็ไม่ได้แบบอยากมานั่งคิดว่าเขาจะเป็นแบบไหนในอนาคตเหมือนมีความสุขทุกวันจ้ะ
ที่บ้านมีห้ามหรือว่ามีเตือนหรือว่ามีขออะไรบ้างไหมอย่างที่บอกว่าที่บ้านกลัว นิดนิดนึงกับข่าวอะไรเงี้ย
อืม
เขาไม่ขอแต่ว่าช่วงแรกๆคือช่วงแรกๆที่เขารู้ว่าเขาก็จะ
ทะเลาะอะไรกัน
ฮะ เป็นช็อกอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า แต่ว่าส่วนใหญ่ครอบครัวหนูจะไม่ได้ห้ามอะไรหนูอยู่แล้วค่ะเขาก็จะเหมือนให้หนูได้ไปเรียนรู้เอง
อืมถ้าเกิดหากนับระยะเวลาที่เราศึกษาดูใจกันมันประมาณเท่าไหร่แล้ว
ศึกษาดูใจเหรอ
ก็คือแบบเป็นเพื่อนกันมาเริ่มจะ
จนถึง
จริงๆ
มีอะไร
ไหนเออ
ถ้าหนูเล่นหกฉากกับเขาว่าสองปีแล้วนะเอ้ย
อ่า
โอ
ใช่บอกว่าปีกว่า
้
แต่ว่าเอามาแบบรู้สึกว่าเริ่มคุยจริงๆก็จะปีแล้วค่ะ
อ่า อ่า จะปีแล้วเนาะ
จะปีแล้วค่ะ
อืม
มันก็จะเขินๆเนาะ
อ่า
เออ
ใช่ค่ะประมาณ
เออ
แล้ว
คือคือ
เอาเอาอีกแล้ว
อ่ะ
อะไรคะ
ก็คือ
แม่ออกไลน์ฟอร์มเจ้า
ก็คือคนนี้แหละเนาะคือนิกกี้นี่แหละเนาะ
เออ
เราก็ต้องดูกันยาวๆนะพี่เนาะ
อืม
คือหนูหนูรู้สึกว่าปกติเวลาหนูคุยกับใครอย่างเงี้ยหนูก็ในชีวิตหนูค่อนข้างคุยยาวอยู่แล้ว
เออ
อืม
แล้วเราก็รู้สึกว่าเราให้เกียรติกับความสัมพันธ์เพื่อให้
ก็คือเป็นคนพิเศษ
เราไม่ได้อยากเริ่มอะไรใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นกับทุกๆความสัมพันธ์หนูค่อนข้างเต็มที่อยู่แล้วค่ะ
ก้อยรู้
อ๋อ
ก้อยรู้สึกยังไงเวลาแบบว่าหลายคนชมว่าหลังจากที่เธอกับนิกกี้คบกันเนี่ยเธอเป็นคนเปลี่ยนชีวิตนิกกี้มาก
อืม
หนูว่าไม่มีใครเปลี่ยนใครได้ คนนั้นต้องเปลี่ยนเองหนูว่าพี่นิกกี้เขาผ่านชีวิตมาไม่น้อยด้วย แล้วก็อาจจะเป็นความประจวบเหมาะที่อาจจะมาเจอเรานะวันนี้อะไรอย่างเงี้ยหนูเชื่อว่าหนูไม่ได้เปลี่ยนเขาหนูว่าเขาอยากเปลี่ยนตัวเขาเอง อาจจะจากหลาย ๆ อย่างที่เขาเจอมาเขาเลือกของเขาเอง
อืม
นี่
แต่เวลาเขาแบบคุยกับสาวๆหรือเล่นกับสาวๆเรามีแอบห่วงอะไรบ้างไหมถ่ายรายการ
เออไปถ่ายรายการอะไรอย่างเงี้ย
ห่วงไหมคะหึงไหมคะ
ก็ก็หนูก็แซวยับเลย
เออ
หนูก็รู้สึกว่าอย่างที่บอกมันเป็นงาน แล้วหนูก็เหมือนกัน
เออ
รายการหนูมันก็เป็นรายการแบบ
อ่า
โอ๊ยน้องคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ
มันก็เลยมีความศีลเสมอกันอยู่
ก็เจ้ากัน
ใช่ หนูก็เลยรู้สึกว่าเขาทำงานสุดทางของเขา หนูก็ต้องทำงานสุดทางของหนู
อ่า
มันก็เลยไม่ได้มีปัญหาอะไร
ตอนนี้ได้ฉายานายหญิงขาหื่น
อืม
อ๋อค่ะ
เออเป็นไงบ้างคะกับฉายานี้
เราก็ดีใจนะคะ
เออ
อืมขายอยู่
แต่ว่า คือครั้งแรกๆที่ได้ยินอ่ะ มันก็จะรู้สึกแปลกๆนิดนึง แต่พอเรารู้สึกว่าพี่นิกกี้เขามีแฟนคลับที่ชื่อขาหื่นของเขาอ่ะแล้วเขาเขาเขาค่อนข้างแบบน่ารักมาก
เอฟซีขาอื่น
แล้วก็เหมือนแบบ สนับสนุนเราไม่ว่าเราจะไปไหนหรือว่าไม่ว่าเราจะไปออกช่องอะไรเขาก็จะตามเราไปอะไรอย่างเงี้ยเลยรู้สึกว่าทุกคนน่ารักแล้วก็ขอบคุณจ้ะ
อืม
โอเคคร
โอั
บ
เย้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เคขอบคุณค่ะ
พี่เทิร์นก่อนลูก
ขอบคุณนะ
ค่ะ
ถ่ายรูปก่อน
ขอบคุณ